สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปแกงหน่อไม้นะคะ เราก็ไปซื้อหน่อไม้มาจากตลาดค่ะ กิโลกรัมละ 60 บาทเลย แพงมากๆเลยค่ะ ซื้อที่กรุงเทพฯ มาเก็บใบนางค่ะ ใบย่านางนะคะ ข้างบ้านเราปลูกไว้เอง เพราะว่าหาซื้อยากค่ะ แล้วก็มีชะอมด้วย แต่วันนี้เราจะแกงใส่ผักขะแยงนะคะ เอาผักขะแยงต่างๆนะคะ มาล้างน้ำแล้วก็เอาข้าวเบือนะคะ หรือข้าวสารเป็นข้าวเหนียวนะคะ ที่เราแช่ไว้นะคะ มาตำกับพริก ความเผ็ดนะคะ ตามความชอบของเราเลย แล้วก็เอาฟักทองนะคะ เห็ดนะคะ มะเขือเปราะนะคะ เอามาล้างน้ำแล้วก็หั่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำกบค่ะ ไปคั่วให้หอมก่อนค่ะ คั่วกับตะไคร้นะคะ แล้วก็ตั้งหม้อค่ะ เอาน้ำใบย่านางลงในหม้อนะคะ แล้วก็เอากบที่เราคั่วค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกับหน่อไม้ที่เราต้มไว้ประมาณ 1 น้ำนะคะ 1-2 น้ำ เราก็ชิมว่ามันขมไหม แล้วก็ใส่ข้าวเบือกับพริกค่ะ ระหว่างนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเบือมันจะติดหม้อเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ พอหม้อเริ่มเดือดนะคะ ค่ะ ใส่ผงมหัศจรรย์ค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ แล้วก็เติมรสดีจักหน่อยจ้า ใส่รสดีลงไปเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ คือตอนนี้นะคะเรามีข้าว ไม่ใช่ข้าวโพด <laughs> ฟักทองค่ะ ก็มันจะมีความหวานของฟักทองนะคะ เราก็ใส่ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ หลังจากนั้นหม้อใกล้จะสุกนะคะ แกงหน่อไม้ใกล้จะสุกนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปค่ะ ใส่เห็ด ใส่มะเขือเปราะ ใส่ปลาหมึกนะคะ ลงไปเลย กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะ ถ้า YouTube นี้มีกลิ่นได้ก็คงจะดีนะคะ ค่ะ ใกล้สุกแล้วก็เอาผักขะแยงลงไปค่ะ คนแล้วก็ปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลย มาเด้อจ้า กินแกงหน่อไม้นำกันจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เพิ่งจะหัดเล่น YouTube นะคะ ลองเอามาลงใน YouTube ดูบ้างค่ะ สามารถติดตามได้ใน TikTok นะคะ ช่องซากุระนะคะ รีวิวค่ะ วันนี้โดนน้ำร้อนลวกค่ะ นี่ค่ะ